ตอน โอ้ มันสวยเหลือเกิน เช้าวันเสาร์ที่เงียบสงบ ฉันได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง
คุณแม่คะ บ่ายนี้เราจะไปหานะคะ
นั่นก็คือลูกสะใภ้ของฉันที่เพิ่งแต่งเข้ามา ทุกๆอาทิตย์ ลูกฉันกับเมียของเขาจะมาเยี่ยมฉัน และฉันต้องยอมรับว่าฉันรอคอยพวกเขาอยู่
แม่ครับ แม่ครับพวกเรามาแล้วครับ
คุณแม่คะเรามาแล้วค่ะ อ๋อเข้ามาสิ เฮ้ยคงเหนื่อยมากละสิจริงๆอาทิตย์นี้เว้นไปก่อนก็ได้ <laughs> ก็เราคิดถึงคุณแม่นี่คะ
ขณะที่ฉันกำลังนั่งดูอัลบั้มรูปอยู่นั้น อยู่ๆลูกสะใภ้ของฉันก็เข้ามานั่งดูด้วย มีรูปสามีของฉันซึ่งเสียชีวิตไปแล้วยืนอยู่บนชายหาด มีรูปลูกชายของฉันตอนที่ยังเด็กๆ มองแวบเดียวก็สามารถมองเห็นประวัติของครอบครัวของเราถึงครึ่งศตวรรษ ตอนนั้นลูกสะใภ้ของฉันมองดูรูปของสามีของเธอตอนที่เขายังเป็นเด็กๆ จากนั้นอยู่ดีๆ เธอเปิดพลาสติกที่ปิดรูปไว้และดึงรูปถ่ายของเขาออกไป
เดี๋ยวก่อนนะนั่นเอาไปทำไมนะฮะ <laughs> เอากลับบ้านนะสิคะหนูจะเอามันไปใส่อัลบั้มนะคะ
ตอนนั้นฉันรู้สึกไม่พอใจเป็นที่สุด เธอเอาลูกชายไปจากอกฉัน แค่นั้นมันยังไม่พออีกเหรอ นี่เธอยังเอารูปของเขาไปด้วย ตั้งแต่วันนั้นความไม่พอใจมันกลุ้มรุมอยู่ในอกฉัน แต่วันหนึ่งลูกสะใภ้ก็มาหาฉัน
หนูมีอะไรจะให้คุณแม่ด้วยค่ะ หนูก็เลยแวะมา <laughs> ให้ฉันเหรอ
ลูกสะใภ้ของฉันยิ้มกว้าง จากนั้นเธอก็หยิบเอากรอบรูปอันหนึ่งที่มีรูปของพวกเขาอยู่ในนั้นส่งให้กับฉัน
ขอบคุณนะคะ ที่แม่เลี้ยงลูกชายให้เป็นคนดี พวกเราจะทำให้คุณแม่ภูมิใจค่ะ
การอ่านข้อความสั้นๆที่แนบมาทำให้หัวใจฉันพองโตและอบอุ่นด้วยความสุข ฉันพยายามข่มใจและเก็บอาการเอาไว้ พร้อมทั้งพยายามกลั้นน้ำตา
มันสวยเหลือเกิน
ตอนนั้นฉันจึงตระหนักว่าฉันไม่ได้เสียลูกชายของฉันไป และหนำซ้ำฉันยังได้ลูกสะใภ้ที่วิเศษอีกด้วย